สวัสดีครับ สวัสดีสหายนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จอยก็มีทัศนะฟุตบอลดีๆครับมาฝากกันประจำเช่นเคยสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาก็น่าเสียดายนะสำหรับทางด้านของฟิลาเดลเฟียครับที่ยกเลิกการแข่งขันกันไป แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราพร้อมจัดหนักจัดเต็มให้กับสมาชิกทุกๆท่านได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่จะได้มากกว่านี้ครับสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจสปอยก่อนเตะนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมนะครับผมในกลุ่มนะครับผมอยากจะเข้ามาตามบอลสดหรือว่าอยากจะเข้ามาตามชุดโครงการ3สวยๆที่วางไว้ให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสามารถแอดไลน์แล้วทักกันเข้ามาได้เลยครับที่ @no111 ครับรับประกันความสดชื่นทุกวันครับที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทักกันเข้ามาได้เลยครับสำหรับแนวทางคืนนี้ครับดิเฟนซ่าจัสติเซียครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคลับสปอร์ตอเมริกทีมจากเอกวาดอร์นะครับซึ่งนัดที่แล้วดิเฟนซ่าบุกไปชนะ 2-1 นะครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับผมซึ่งวันนี้แน่นอนครับยังไงดิเฟนซ่าจัสติเซียค่อนข้างได้เปรียบแนวรุกเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวก็ซัดไปแล้วรวมๆ9ประตูนะครับผมสำหรับรายการนี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างทำเงินเลยทีเดียวนะครับก็เลยมองว่าวันนี้ดิเฟนซ่าจัสติเซียน่าลงทุนกว่า